โอ้ยโอ้ยโมเดิร์นจังโมเดิร์นจังโอ้ยขากู อันนั้นไม่ใช่กูทำนั่นน่ะมันทำนั่นน่ะ หักคอยละวัน ไป เอามาปั๊บมามึงเอราวันทุบบักทอน เข้าไปหักคอกระโดดกระโดด กระโดดปกติมึงจะกระโดดมึงกระโดดสิแม่งเอ้ยทำไมมันถึงไม่กระโดดวะไอ้เหี้ยปกติมันจะกระโดดไง กระโดดสิวะไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ ไอ้ควายมันไม่เห็นจะเหมือนในตัวอย่างเลยกูยิบแม่มึงจะกดคุยได้อิมแพคเหี้ยมึง มึงแชร์มึงแชร์ไปมึงแชร์ไปมึงแชร์มึงแชร์ไปมึงแชร์ไป เข้าแม่งเลยกูไม่สนละกูเข้าแม่งเลย นั่น แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยมึงสู้แบบคนปกติได้ปะวะไอ้เหี้ยมึงช่วยยืนตีได้รัดเหี้ยเลยแบบปกติไงกูได้ยังไงมัน กูถามจริงสตรีท มึงวัดจากอะไร ขึมขึมขึม กูไม่พูดกูไม่พูด กูไม่พูด กูไม่พูดกูไม่พูด กูไม่พูดกูไม่พูด มึงก็อยู่งั้นแหละ มึงก็อยู่อย่างนั้นแหละไอ้เหี้ยกูก็ไม่ทำอะไรทั้งนั้น